ก็เป็นอันนี้เป็นอีเวนต์แรกที่ได้มาเจอกับพี่ๆนักข่าวตัวเป็นๆกันนะคะ
อันแรกไปไหน
คือจะบอกว่าคิดถึงทุกคนค่ะแล้วก็วันนี้ก็เป็นงานของททท.ในแคมเปญคิดแล้วไปให้
เฮ้ยอันนั้นมันไลฟ์
ถิง <laughs> เอาใหม่ <laughs> คิดแล้วไปให้ถึงค่ะ ก็คือพูดถึงการท่องเที่ยวว่าถ้าเราคิดถึงการท่องเที่ยวเนี่ย
อ่า
เราคิดอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องไปให้ถึงด้วยค่ะ
เรียกว่าตอบโจทย์คู่เราเลยใช่ไหมคะกับการมารับงานในครั้งนี้
ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่ผู้ใหญ่พูดนะครับก็คือเราต้องการให้ ใช้คนที่มีไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ เหมือนตอบโจทย์แล้วก็มีคนติดตาม ไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของเราอะไรเงี้ยซึ่งคุณเบลล่าเขาก็โอ้โหเขาทั้งเที่ยวทั้งกินทั้ง ถ่ายรูปด้วยทั้งโอ้เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่แล้วส่วนผมก็ ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมชอบเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ตอบโจทย์แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่เราต้องอยู่บ้าน work from home แล้วก็ธรรมชาติก็ work from heart รอเราอย่างที่ ได้พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือทุกอย่างนี้คือแบบกำลังแบบ
สวยเลยค่ะ
ตอนสวยมากแล้วก็ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าแคมเปญนี้ มันตรงมากก็คือ ทุกคนอยู่บ้านคิดอยากจะไปเที่ยวโทรไลน์หากันผ่านโซเชียลซึ่งเราต้องเว้นระยะอะไรเงี้ยเราเจอกันไม่ได้แต่ตอนนี้คือ มันเที่ยวได้แล้ว แล้วก็เราก็เลยมาเปิดตัววันนี้เลยว่าตอนนี้ต้องรีบไปเที่ยวเลย คิดแล้วต้องไปให้ถึงแล้วก็ชวนกันไปเที่ยวเยอะๆนะครับแล้วก็
อืม
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยแล้วก็เพิ่มความสุข เติมพลัง
ให้กับตัวเองด้วย
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราแหมเราจะทำงานอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะหาเงินไว้ก็ต้องใช้บ้างใช้บ้างใช้อะไรล่ะใช้สิ่งที่เรามีความสุข ก็กลายมาเป็นว่า ก็เป็นแคมเปญนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน ให้แบบ ติดตามหนังเขาเรียกว่า
mini story ค่ะ
mini story นะครับของคริสกับปึ๋ง
ค่ะก็เป็นการ
ที่ไปเที่ยวกัน
ล้อคำคริสแล้วไปให้ถึง
ประมาณนี้
<laughs> ค่ะ
นะครับก็แชร์เยอะๆนะครับสามารถเข้าไปดูใน
ค่ะ
แฟนเพจของททท.ได้
ใช่ค่ะ ก็มัน real มากเลยเบลเชื่อว่ามันไม่ได้ real แต่เฉพาะกับเราอะแต่ว่าทุกคนที่ได้ดูอะก็น่าจะรู้สึกไปเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะให้กลับมาท่องเที่ยวกันเยอะๆ แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ
ครับผม
อย่างบรรยากาศในการ
จริงๆมีเถียงกันไหมเพราะว่าด้วยความที่เบลชอบทะเลส่วนที่เวียร์ชอบภูเขา ข้อตกลงตรงกลางคือ
อาหาร
คือต้องตามใจใครเป็นหรือต้องยังไง
คือได้หมดครับได้หมดก็คือ
เดี๋ยวไม่ได้ <laughs> ไปไหน
คือเราง่ายๆนะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือขอให้ได้แบบไปเที่ยว เดี๋ยวเราว่ากันว่าจะกินอะไรเพราะทุกที่ในประเทศไทยมันมีร้านเด็ดอยู่แล้ว มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดๆอยู่แล้ว
ฉันก็เที่ยวบ้างฉันไม่ได้กินอย่างเดียว
เอา เอาแบบ feel ว่าแบบ ไปแล้ว happy อ่ะ
คือเบลอ่ะเบลเป็นคนเที่ยวง่ายค่ะที่จริงเที่ยวง่ายกินง่ายด้วยแล้วเบลก็รู้สึกว่า
เราก็ไปได้หมด ง่าย
ไม่ว่าจะที่ไหนมันก็จะมีที่มีมุมสวยๆอะเนาะให้เราได้แบบซึมซับบรรยากาศได้แบบว่าให้จิตใจผ่อนคลายบ้างคลายจากการทำงานอะไรอย่างนี้แล้วคือ
ๆอ่า
คนก็อยู่บ้านกันมาเยอะตอนนี้แบบเราปลดล็อกกันแล้วก็เลยอยากแบบให้แบบท่องเที่ยวกันเยอะๆนะคะช่วยคนไทยกัน
อย่างบรรยากาศในการถ่ายทำ รอบนี้ครับงานคู่กันมันเหมือนไปเที่ยวไหมฮะหรือว่าเหมือนทำงานจริงๆ
ก็ทั้งคู่ครับทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่เพราะว่า
เหมือนไปเที่ยวนะ
ขนาดไปถ่ายละครนะฮะเรารู้สึกว่าเวลาเราไปถ่ายละครต่างจังหวัดเนี่ย มันก็ทำงานด้วยเที่ยวด้วยได้มันอยู่ที่เราแบบเราคิดเราแบ่งเวลา
อืม
จ้ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โห เที่ยวซะอย่างเดียวเลยบทเบิดไม่อ่านนี่ก็อาจจะโดนทุบได้ก็เนี่ย
<laughs>
อย่างที่เราไปถ่ายกันที่ระยองจันทบุรีเนี่ย
ค่ะ
เอาตรงครับเราเที่ยวด้วยแล้วเราก็ทำงานด้วยเพราะว่า
อืม
feel อ่ะ มันเหมือนเราไปเที่ยวไงเพียงแต่ว่ามันมีกล้องคอยจับสิ่งที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย มันง่ายเหมือนผมขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็บินโดรนตามผมผมจะขี่ไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีภาพหนึ่งจากที่พี่เวียลงภาพที่แบบเบลล่าบีบตรงนี้
ครับ
คนแซวกันเยอะเหมือนกันเป็นภาพจากแคมเปญนี้เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องก็
ใช่ค่ะ
หลายคนแซวเยอะ
คือเหมือนกับแบบ มันหมั่นเขี้ยวครับแบบเหมือนผมไปง้อเขาแล้วสุดท้ายคือเขาแบบ
อื ม
ฮะ คิดถึงเหมือนกันแล้วก็แบบเราก็แบบเหมือนห่อปูฮะ
เออ
ใส่ปิ่นโต
ซึ่งจริงอะ ซึ่งจริงผมกินไม่ได้นะฮะปู
อืม
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าในหนังโฆษณาเนี่ย
ก็แบบหมั่นเคี้ยวนาง
ก็จะเป็นน้องกินอยู่คนเดียวครับกินไปเกือบ30 ชิ้น
กินไปเยอะมาก
กินไปเยอะมาก
ข้าวเย็นไม่ต้อง happy มากค่ะ
แต่ถ้าในชีวิตจริงหมั่นเคี้ยวต้องทำยังไงคะทำอย่างนี้ไหมบีบ
อุ้ย
เห็นตาม vlog อยู่นะคะเวลาไปทำ
แอบหยิกหลัง
ไม่ได้ยิน
vlog ทำอะไรดูหวานมากเลยพี่เวียร์เวลาไปท่องเที่ยวหรือทำ vlog เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ดูหวานกันเหมือนกันนะคะเล่น
อืม
vlog เที่ยว
มีด้วยเหรอฮะ
บล็อก
มีทำ
บล็อก
vlog ที่ไป
ก็คือใช้ดิฉันเป็นตากล้องฟรีโดยที่ไม่จ่ายค่าตัว
อ้าว
ใช่ ก็ถือว่าได้ไปเที่ยว
ทุกวันนี้ได้ยังคะทุกวันนี้ได้ค่าตัวยัง
ได้ค่าตัวยังคะ
ยังไม่ได้
เริ่มคิด rate แล้วไหมคะว่าจะเอาเท่าไหร่ดี
<laughs> คือที่จริงแล้วอ่ะก็ชวนกันไปเนี่ยแหละก็แบบไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นไปสวนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็พี่เวียทำ
ครับ
vlog ก็งั้นก็เบลละกันช่วยถ่าย เบลก็เป็นแบบผู้กำกับบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีบทก็แบบเฮ้ยคุณทำอย่างนี้สินางก็จะรู้สึกฝืนนิดนึงแต่นางก็ทำให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยความคิดน้อง อะไรไม่ดีโยนให้
คนดูจะแบบเห็นแค่เสียงจะมีโอกาสแบบว่าออกใน vlog ของพี่เวียบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มี budget ที่พอจะไปจ้างเขา คือแค่เสียงกับ
<laughs> มีแค่ budget จ้างเป็นตากล้อง
จ้างได้เป็นแค่แบบตอนนี้ budget ได้ตากล้องกับเสียงกับ sound off scene ถ้ามี นะครับ budget เข้ามาเยอะกว่านี้ก็จะได้เห็นน้องอยู่ใน vlog นะครับผม
รอลูกค้าเข้าเหรอ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม
เบลล่ามีโปรไหมคะมีโปรให้พี่เวียร์ไหมคะว่าจะไปออกได้ยังไง
มีโปรเหรอคะ
หรือว่าจะมีลดค่าตัวให้หรือเปล่า
เออ
อ๋อเดี๋ยวจะคิดเป็น rate พิเศษให้ละกันเดี๋ยวเขียนตารางให้ว่าต้องทำอะไรบ้างกี่
เออ
โอ้โห
นาที
มีวางทริปต่อไปหรือยังคะช่วงนี้จะมีไปไหนกันอีกไหมคะ
ล้อเล่น
อ่าครับ
มีค่ะมีที่ถ่ายเอาไว้แล้ว และยังไม่ได้เอามานี่ตัดต่ออยู่
ครับ
ค่ะ
เป็นตากล้องเหมือนเดิมค่ะแต่เห็นมากขึ้นนิดหน่อยตาม reflect ต่างๆ
เออ ค่ะ แต่หลังจากโควิดก็จะมีโฆษณาคู่มาหลายตัวนะตัวเก่าก็ต่อสัญญาด้วยใช่ไหม
อืม
มีไหม
ไหม
มีสิ
ท่านมีครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็มีอีก
ก็มีแบบว่าใช่ที่เห็นก็คือเป็นเทพไทยที่แบบเหมือนเราเพิ่งถ่ายใหม่ด้วยแล้วตอนนี้เขาก็แบบยิง
มีครับ ครับ ครับ
product เยอะหน่อย AIS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
Lazada คือตัวใหม่ของพี่เวีย
ครับ
ตัวเก่าของเบลค่ะ
เดียว
กันน้องเวีย
ครับ
ใช่แล้วก็วันนี้ก็เป็นทททค่ะก็เดิมของพี่เวียแล้วก็มีเบลมาแจม
คนเลยแซวว่าค่าตัวนี้เป็นค่าเรือนหอหรือเปล่า
เป็นกองกลาง
กองกลางอย่างงี้
อ๋อคือตอนนี้ ก็น้องก็เก็บของเขาอยู่ครับ
แล้วของพี่เวียค่ะ
ใช่ครับ ฮะ
ของพี่เวีย
แล้วของพี่เวียล่ะคะ
ของผมก็ เก็บของผมอะฮะ
ใครเก็บ
แล้วยังไงนะ
ฮะ
แล้วยังไงนะ
เอ้า
อะไรนะ
สรุปคือเบลออกค่าเรือนหอด้วย
ไม่เขาถามว่า ได้เงินโฆษณาแต่ละโฆษณาเนี่ย
ค่ะ
เออ
เป็นค่าเรือนหอหรือเปล่า
เออ
แล้วก็ถามว่าเป็นแบบ
แล้วสรุปว่ายังไง
ฮะ
ว่ายังไง
ยังไงนะ
ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คู่อ่ะค่าตัวต้องไปเป็นลงค่าเรือนหอไหม
มันก็ถ้ามันเยอะมีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้อยู่ครับ ก็ แต่จริงๆมันก็คือเก็บไว้เรื่อยๆครับคือเก็บไว้นานแล้วแต่ไม่ได้แบ่งว่าอันนี้เรือนหออันนี้กินเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะรวมๆเอาไว้
ค่ะ
คือที่พี่เวียออกเองหมด
อะไรนะฮะ
พี่เวียออกเองทั้งหมดค่าเรือนหอค่าเที่ยว
ที่เก็บไว้
ดูหน้าเบลดูหน้าเบล
คือ อะไรวะเนี่ยงง
พี่เวียตอนนี้เก็บไปเยอะยังคะพี่เวีย
ผมอะฮะ
ค่ะ
เงินเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะไม่เยอะครับ
ค่ะ
มีอะไรถามอีกไหมฮะ ดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
8 ปีแล้วเนาะอะไรเงี้ยแบบ7-8 ปีแล้วเนี่ยพี่เวีย
งง ครับ
มีคิดยังไงบ้างไหมคะตอนนี้แบบหลังจากที่ทำงานเก็บเงินเรื่องชีวิตคู่อะไรเงี้ย
เรื่องชีวิตคู่เรื่องอะไร
ก็มีนะครับก็คือเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปตลอดอ่ะก็คือเรื่องพวกเนี้ยมันไปแบบ มันไปรีบหรือไป ตั้งเวลาว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย เราคิดว่าเราเป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าในระหว่างเนี้ยคือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็พยายามแบบ หาความสุขที่มันอยู่ตรงกลางแล้วก็เหมือนคอยช่วยเหลือกัน support กันในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องงานซึ่ง มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราผูกพันแล้วก็สนุกแล้วก็รัก กับงานในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยเพราะเนี่ยเราก็จะแบบอ่ะเราทำงานกันไปอย่างเต็มที่ แล้ววันหนึ่งเราก็แบบถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันพร้อมที่จะแบบ จะแบบมานั่งคุยกันว่าจะ plan ยังไงว่าในอนาคตจะแบบ ยังไงก็ ตอนนั้นน่ะค่อยว่ากันแต่ณตอนเนี้ยผมก็เก็บตังค์ไปก่อนครับ
เออ
น้องเบลล่ะคะพร้อมไหมคะ
เบลต้องจ่าย เบลต้องสร้างเองเหรอคะ อะไรนะคะ
ไม่หมายถึงว่าแบบ มีความรู้สึกอยากใช้ชีวิตคู่อะไรบ้างหรือยัง
เป็นคำถามที่จริงจังมาก
จ้ะ
<laughs> สำหรับเบลก็ เบลไม่ได้คิดนะจุดนั้นแต่เบลรู้สึกว่าทุกวันนี้เบลมีความสุขเบลมีความสุขกับทุกอย่างเบลมีความสุขกับทั้งการทำงานหรือว่าแม้ว่าแบบแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบเมื่อไหร่ถึงจะ move on หรือจะแบบ
คือพี่ๆเขาไม่ได้เจอเรานาน
ค่ะ
เราคิดว่าคงจะไม่ได้เจออีกสักพัก เขาเลยถามล่วงหน้าไว้ก่อน
ค่ะ <laughs>
งั้นเนี่ยเราก็ตอบไปกลาง
อ่าค่ะ
ๆใช่ครับ
จบจบ
ตอบไปกลาง
<laughs> ถ้างั้นก็จบแล้วค่ะ
ไม่เคยมีคุยกันบ้างไหมคะถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะวางอนาคต
ๆก็จริงๆแล้วก็ถามว่ามีคุยไหมก็มีครับก็มีแต่ว่าเรายังไม่ได้แบบเหมือนกับแบบ สตริกว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเอาพูดแบบ จริงอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือ จริงๆไม่หรอกครับผมว่ารอทุกอย่างมากกว่า รอทุกอย่างมากกว่า แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ชอบเข้าไปดูไอจีของเพื่อนๆเราที่แบบ เขามีแต่งงแต่งงานเขาอะไรเงี้ยแต่ไปดูมันก็แบบ ก็มานั่งดูมันก็น่ารักดีครับแต่ว่าเหมือนเรายังไม่ได้แบบ พุ่งประเด็นไปในเรื่องว่าแบบเราจะต้องแบบ แต่งงานกันเมื่อไหร่หรือว่าอะไรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้คือ ก็มีแบบ วางแผนในเรื่องของการทำงานว่าเราจะแบบ รับงานยังไงบ้างสองคือเราวางแผนเรื่อง ของการแบบเริ่มออม เริ่มอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือวางแผนมานานแล้วเรื่องเก็บตังค์เก็บตังค์อะไรเงี้ยเพราะว่าพอนะถึงเวลาหนึ่งที่มันพร้อมจริงๆเงี้ยมันจะได้สบายไม่มาเหนื่อยอะไรเงี้ย
เล็งที่ไว้ทำเรือนหอบ้างเลยยังคะ
ก็
มันต้องใช้เวลานะ
ไม่อะครับไม่มีที่เยอะอยู่ครับ ที่เยอะอยู่แต่ยังไม่ได้รู้ว่าตรงไหนที่จะเหมาะสมที่สุด
เราแค่ชี้จุด
นี่คุณ
ค่ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
นักข่าวช่องสามค่ะ
อ๋อ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านของแฟนคลับ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับ
อยากรู้อะไรอีกไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณ
โอเค
ก็ไม่ค่อยได้เจอพี่เวีย
เจออะไรอย่างเงี้ย